สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้มันบรรยากาศดีนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ เราก็เลยมารีวิวบรรยากาศกันที่แบบ outdoor กันบ้างนะครับ ชมต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีนะครับ ลมพัดเย็นๆนะครับ โอ้โห อุณหภูมิก็ประมาณสัก สามสิบเจ็ด องศานะครับกำลังดีเลยทีเดียว เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องมาตรการช่วยเหลือ ผู้เป็นหนี้ในช่วงโควิดกันดีกว่านะครับ ผมก็อย่างที่ทราบนะครับ หลายๆธนาคารหลายๆเอ่อหลายๆสถาบันการเงินนะครับ ก็มีการออกแคมเปญมาเพื่อที่จะช่วยลดภาระ ให้กับลูกหนี้ต่างๆนะครับ ที่เป็นหนี้อยู่ในช่วงของเอ่อ ของ การได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับผม หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบ หลายๆท่านอาจจะทราบนะครับ ธนาคารทุกธนาคารตอนนี้นะครับสำหรับ <coughs> มาตรการเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีการลดขั้นต่ำของบัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิตเดิมเคยต้องจ่ายเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นต่ำนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าหลายๆแบงค์นะครับ ก็จะมีการออกมาตรการพิเศษช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจาก โควิดนะครับ หรือ หลายๆท่านอาจจะต้องตกงาน หรือว่าหยุดงาน หรือพักงาน หรือลดลดเงินเดือนอะไรต่างๆ ซึ่ง หลายๆท่านที่จะเป็นทำงานในส่วนของด้านธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม แล้วก็ อะไรที่เกี่ยวกับสายการบินอะไรพวกนี้ก็จะได้รับผลกระทบนะครับ ก็ธนาคารเขาก็ออกแคมเปญพิเศษมาเพื่อที่จะช่วยเหลือกับลูกหนี้ที่เป็น ที่เป็นผู้ที่ทำงานแล้วได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิดนะครับผม ส่วนถามว่าธนาคารมีมติในการอนุมัติไม่อนุมัติอย่างไรนะครับ ต้องโทรไปสอบถามหรือว่าต้องตามไปคุยกับธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้คุณโดยตรงนะครับผมอ่ะ เท่าที่ผมดูนะครับ ก็หลังจากที่ คุยกับธนาคารหลายๆธนาคารนะครับ ที่เป็นเจ้าหนี้ของเราโดยตรงนะครับ แล้วก็ ไปติดต่อส่งเอกสารต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ทุกธนาคารก็ตอบรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ทราบว่าของท่านอื่นเนี่ยจะถือ บัตรเครดิตของเจ้าไหนอยู่ หรือว่ามีหนี้บ้านหนี้รถหนี้อะไรต่างๆเหล่านี้สามารถไปคุยกับเจ้าหนี้เพื่อที่จะยืดระยะเวลา ผ่อนช้าลงลดต้นลดดอกอะไรต่างๆเหล่านี้สามารถทำได้นะครับผม ทำได้หรือทำไม่ได้ต้องลองทำดูก่อนครับ ถ้าทำแล้วทำไม่ได้ ก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อาจจะเบี้ยวหนี้หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดทำได้เราก็จะทำให้ เราลดภาระการที่ต้องจ่ายเงินให้กับสถาบันการเงินต่างๆเหล่านี้ไปนะครับผม เพราะว่า รายได้ของหลายๆท่านก็อาจจะลดลงครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งหรือเหลือศูนย์เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีการที่จะช่วยตรงนี้นะครับ จากหนี้ที่เป็นหนี้ดีก็จะกลายเป็นหนี้เสียไปนะครับ ต้องขอชมเลยนะครับ ธนาคารที่อนุมัติเร็วที่สุดนะครับ คือ เอส ซี บี หรือไทยพาณิชย์นะครับ เอส ซี บี นี่มีนโยบายพักต้น สาม เดือนนะครับสำหรับบัตรเครดิตนะครับ อ่าพักต้น สาม เดือนนะครับ แต่ดอกก็วิ่งไปนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่อยากให้ดอกวิ่งก็ผ่อนไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ก็ถือว่าทำเรื่องโดยใช้เวลาสั้นที่สุดนะครับ ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ส่วนแบงค์ที่สองที่ถือว่าทำเร็วก็คือกรุงศรีนะครับ ก็มีบัตรกรุงศรีบัตร เอ่อ ที่อยู่ในเครือกรุงศรีนะครับ อย่างเช่นบัตรโลตัสเนี่ย ก็พักต้น สอง เดือนนะครับ สอง เดือน ก็เป็นอัตโนมัติด้วยนะ ไม่ต้องทำเรื่องด้วยนะฮะ เพราะว่าตอนนั้น ตอนนั้นก่อนที่จะไปก็คุยกับเขาโทรไปถาม หรือว่าไปที่ธนาคารแล้วบอกไม่มีครับ แต่มาโผล่มามี สุดท้ายแล้วก็เลยของกรุงศรีเลยไม่ทันได้ใช้บริการนะครับ เพราะว่าจ่ายไปตามกำหนดตลอดนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีโครงการตัวนี้ ไม่งั้นก็จะพักไปได้หนึ่งเดือน เอ้ย สองเดือนนะครับ บัตรโลตัสนี่ทันรู้ไปเดือนหนึ่งก็เท่ากับประหยัดไปได้เดือนหนึ่งนะครับ อีกสองเจ้าที่เพิ่งทำมาสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือ ซี ไอ เอ็ม บี ครับ ไปที่แบงก์ส่งเรื่องปุ๊บปั๊บปั๊บผ่านไปเดือนหนึ่งก็ไม่คืบหน้า มีให้ส่งทางทางมือถือนะครับ ก็ทำไปอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าส่งไปทางมือถือเร็วกว่าไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะครับ ก็แปลกเหมือนกันนะครับ ก็สุดท้ายก็ได้ อ่าของ ซี ไอ เอ็ม บี พักต้นพักดอกเลยนะครับ สาม เดือนนะฮะ พักต้นพักดอก สาม เดือนสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตัว ยู โอ บี นี่ช้าที่สุดครับ แต่ว่าก็ผ่านมาแล้วครับ ของ ยู โอ บี นี่ไปที่ธนาคารเลย อีกหนึ่งเดือนก็ไปตามเรื่องก็ยังไม่ได้ ส่งทางมือถือทางเว็บเข้าไปชุดหนึ่งนะครับ สุดท้ายน่าจะเป็นชุดหลังเนี่ยได้อนุมัติชุดหลังนะครับ ทั้งทั้งชุดแรกนี่ส่งเอกสารไปครบเลยนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันทำไมนะครับ สุดท้ายของ ยู โอ บี ก็เลยเลือกด้วยการเป็น อ่า เปลี่ยนจากเงินต้น เปลี่ยนจากหนี้เป็น เป็น อ่า ผ่อนระยะยาวนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ้ย ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนระยะยาว สี่สิบแปด เดือน สี่สิบแปด นี่ก็คือ สี่ ปีนะครับ บัตรเครดิตจะลดดอกจาก ยี่สิบ กว่าๆ เหลือประมาณ สิบห้า นะครับ ส่วนบัตรเงินสดเนี่ย อ่า ลดดอกจากประมาณ ยี่สิบ เหลือประมาณ ยี่สิบ กว่าๆ เหลือประมาณ ยี่สิบ นะครับ ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เลยโอเค เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คืออย่างน้อยนี่ก็ลด อ่า ดอกเบี้ยก็ลดลง แล้วก็ระยะผ่อนก็นานขึ้น ก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจครับ เพราะว่าเราสามารถ ถ้าเกิดว่าต้องจ่ายเต็มๆแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงพักแค่ สองสาม เดือนมันก็อาจจะเอาไม่อยู่นะครับ แต่พอเปลี่ยนจากเงิน เอ่อ หนี้ก้อนใหญ่ให้เป็น เอ่อ ให้เป็นวงเงินผ่อนระยะยาวเนี่ย มันก็พอจะอะไรอะไรมันน่าจะพอถูไถไปได้นะครับ จริงๆของ ยู โอ บี เนี่ยตั้งใจจะไปทำตัวเนี้ยไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดและตั้งแต่มกรากุมภาแล้ว เพราะว่าคิดว่าผ่อนไม่ไหว สามแสน กว่า สามแสนสี่ เนี่ย อยากจะได้เงินตัวเนี้ยเป็น การผ่อนระยะยาวแบบ สี่ ปี ห้า ปีก็แล้วก็ไปถามที่แบงค์แบงค์บอกว่าไม่มีโครงการค่ะ อ่า ต้อง ต้อง ต้องไม่จ่ายหนี้เอา เฮ้อ ต้องไม่จ่ายหนี้เอา แล้วให้เป็นหนี้เสีย แล้วให้ทวง ทวงหนี้แล้วก็ประนอมหนี้กัน โอ้ ตายแล้วพระเจ้า ก็เลยไม่ได้ทำอะไร ก็พยายามที่จะดึงดึงจะถามมีพักต้นพักดอกไหม มีเปลี่ยนเป็นผ่อนระยะยาวไหมก็ไม่มี เพิ่งล่าสุดหลังจากสถานการณ์โควิดมันค่อนข้างจะลุกลามบานปลายไปเยอะนะครับ ธนาคารก็เลยออกแคมเปญมา เพราะคิดว่าถ้าไม่ออกแคมเปญตัวนี้มาจากหนี้ปกติก็จะกลายเป็นหนี้เสียเยอะอยู่อะครับ ก็เลย คงจะคิดว่าได้ได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ เขาก็เลยออกแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนมา ก็ต้องขอบคุณธนาคาร ยู โอ บี แล้วก็ทุกธนาคารที่เหลือนะครับ ทั้ง ซี ไอ เอ็ม บี เอส ซี บี กรุงศรีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่ออกแคมเปญมาช่วย ลูกหนี้ ช่วยลูกค้าในช่วงเวลาของ โควิด หรือช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นช่วงเวลายากลำบากอีกช่วงหนึ่งของหลายๆคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วดอกเบี้ยเงินกู้ต่างๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย บัตรเครดิตต้องจ่ายตามกำหนด ถ้าไม่จ่ายตามกำหนดหรือเอาบัตรไปรูดรูดรูดหรือว่าเอาไปกดเงินออกมาล่วงหน้าเนี่ยถือเป็นการ บริหารการเงินที่ผิดพลาดมากๆนะครับ ไม่ควรจะเอาเยี่ยงอย่างเลยครับ ต้องพยายามบัตรเครดิต มีไว้ใช้รูดและต้องจ่ายตามกำหนดนะครับ ไม่ใช่มีไว้รูดเรื่อยเปื่อย ไม่ใช่มีไว้กดเงินสดเอามาใช้ล่วงหน้า มันเป็นการใช้ที่ผิดพลาดนะครับ ก็ อยากจะเตือนๆกันไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเยอะขึ้นมาเป็นหลายแสนถึงเป็นล้านเนี่ย มันก็จะค่อนข้างยากลำบากในการ เคลียร์ภาระนะครับผม ก็และยิ่งมีสถานการณ์อย่างโควิด สถานการณ์ที่เราไม่คาดฝันขึ้นมาอีกเนี่ย ทำให้ การบริหารการเงินมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก ยากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมก็ <sighs> ก็ต้องสู้กันไปครับ ก็ยังเราต้อง ต้องดิ้นกันไปครับ เราอย่างน้อยถ้าดึงเวลาไปได้ แล้วก็อาจจะหาทาง เอาเงินมาหมุนเวียนมาใช้มาค่อยๆทยอย ค่อยๆปิดภาระหนี้ไปทีละบัตรทีละบัตรทีละบัตรนะครับ ต้องพยายามทำให้ได้ครับ ก็ขอเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ตกอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับ ในช่วงนี้นะครับ หลายๆอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ รวมถึงการเป็นภาระของเรา การมีหนี้ของเรานะครับผม บาง บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะหาทางคุยกับธนาคารอย่างไรนะครับ ก็สามารถโทรไปเช็คกับ call center ของธนาคารได้ สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ต่างๆของธนาคารได้ว่าแต่ละเว็บ มีโครงการช่วยเหลือโควิด หรือมีโครงการช่วยเหลือคนที่มีปัญหาทางการเงิน หรือว่าประสบภาวะอะไรกระทันหันฉุกเฉินเนี่ย มีวิธีที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้ไหม หรือมีวิธีลดหนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องค่อยๆคุยกันครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงปกติก็จะมีพวกธนาคาร เขาเรียกว่าอะไร ธนาคารปรึกษาคนมีหนี้อะแล้วก็มี หลาย ๆ แบงค์ที่มีแบบประมาณแบบ โครงการที่จะช่วยปิดหนี้บัตรต่าง ๆ อะไรเหล่านี้นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เพราะฉะนั้นหลาย ๆ โครงการหลาย ๆ แบงก์ก็อาจจะค่อนข้างเข้มงวดนิดนึงกับการปล่อยหนี้ที่มันมีความเสี่ยงนะครับผมเพราะขนาดส่วนตัวแล้วเนี่ยจริง ๆ จะเอาบ้านไปเข้าแบงก์เพื่อที่จะเอาเงินมาปิดบัตรมาเคลียร์อะไรพวกเนี้ยสุดท้ายก็ไม่ได้ไม่สำเร็จ เพราะว่าแบงก์บอกว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยดี ก็เลยไม่สามารถปล่อยหนี้ได้ไม่ไม่สามารถ ปล่อยหนี้ได้ไม่ว่าเราจะมีสินทรัพย์อะไรมาค้ำประกันก็ตามเป็นเรื่องที่ตลกมากนะครับผมว่าบ้านก็คือบ้านมันก็คือทรัพย์สินอยู่แล้ว มันไม่ใช่ว่าเราเอามากู้ เจ็ดแปด แสนแล้วไม่มีอะไรมารองรับ เรามีสินทรัพย์มาค้ำประกัน แต่เขาก็กลับมองว่า เราจะไม่มีเงินมาจ่ายซึ่งไม่มีเงินมาจ่ายมันก็ยึดบ้านไปดิยึดรถไปดิอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นอะไรที่แบบ เสียความรู้สึกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีเหมือนกันไม่ต้องเอาบ้านเข้า ก็เราก็ค่อยๆ เคลียร์หนี้กันไปนะฮะ ช่วง สองสาม เดือนหลังจากนี้ถ้าเกิดอะไรอะไรมันดีขึ้นนะครับ เราก็น่าจะหาเงินทุนหมุนเวียนมาค่อยๆลดภาระหนี้บัตรแต่ละบัตรไปได้ ก็ค่อยๆทำจากหนึ่งไปสองไปสามไปสี่นะครับผมก็คิดว่า หลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับผม ก็ ฝากเอาไว้แล้วกันครับสำหรับคนที่ยัง ไม่ได้ไปคุยกับธนาคาร หรือยังไม่ได้ไปปรึกษาหาทางขอลดหย่อนเรื่องภาระหนี้นะครับผมบางทีบางแบงก์เนี่ยเขาตั้งโครงการเอาไว้ ถามว่า อ่าต้องเป็นผู้อะไรนะ ผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง แต่บางแบงก์จริงๆก็เขาก็ตั้งโครงการไว้แต่เขาก็ไม่มานั่งดูหรอกว่าเพราะทุกคนในในวันนี้ในทุกสังคมในทุกแขนงอาชีพงานเนี่ยมันได้รับผลกระทบจากโควิดกันทั้งนั้น ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแบงก์เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ เมื่อเรายื่นคำร้องไป บางหลายๆแบงก์เขาก็ไม่ดูเอกสารอะไรเลยด้วยซ้ำไปเขาก็อนุมัติเลยนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าทุกคนในสังคมไทยตอนนี้ มันกระทบกันหมดแหละครับ มันกระทบกับโควิดกันหมดแหละ ถ้าเขาให้เขาก็รอด ถ้าเขาไม่ให้เราก็ไม่รอด เขาก็ไม่รอดด้วย ก็คือทุกคนก็เสียกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ลองคุยกับแบงค์ดู ลองไปหาข้อมูลดูว่าจะลดภาระได้ยังไงเท่าไหร่ ด้วยวิธีไหน ด้วยแบบไหนนะครับ ขอเอาใจช่วยนะครับ แล้วก็ขอให้เราปลดหนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ